สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซีแนมสองสี่ห้านะคะ วันนี้เราก็จะกลับกันมาในหัวข้อ ความลับในใจที่เขามีต่อคุณในตอนนี้คืออะไรนะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกท่านด้วยนะคะ เนาะ มา อ่ะ ใครสนใจดูส่วนตัวก็ทักได้เลยนะคะ inbox ความลับในใจที่เขามีต่อคุณ โอเค เราจะเปิดเหมือนเดิมนะคะ สิบสอง ใบ ขออนุญาตนะคะ ขยับนิดนึง โอเค มา ก็ความลับในใจที่เขามีต่อคุณนะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาอะค่อนข้างที่จะตีกับความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่สองจิตสองใจ มันเลยบางครั้งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอีหยังวะเนี่ย สรุปรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่เนาะ สรุปจะเอายังไงกับฉันกันแน่นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาทะเลาะกับตัวเองอยู่นะตอนเนี้ย อีกใจนึงบางทีก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องจบแล้วล่ะ มันไปต่อไม่ได้หรอก หรือว่าไม่สามารถหรอกที่เราจะแบบเป็นคนรักที่เราจะมาคบกันที่เราจะมาแบบ เอ่อมีความสุขต่อกันได้อะไรประมาณนี้ เหมือนเขารู้สึกว่าเขามีความต้องการนะ ที่เหมือนแบบอยากจะให้ความรักครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขต่อกันได้เนาะ เป็นคนรักที่ดีความรักที่ดีต่อกันนะคะ แต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน มันยากเหลือเกินที่มันจะเป็นแบบนั้นน่ะ เหมือนภาพในหัวของเขาอะรู้สึกว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นนะ จุดที่เราเป็นแฟนกัน จุดที่เราเป็นคนรักกัน หรือจุดที่เราแบบรักกันอย่างมีความสุขอะ มันยากนะคะสำหรับเขา อืม ทั้งๆที่ตัวเขาจริงๆเราก็สนใจในตัวของคุณอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เขาเองเขาก็ก็เครียดนะ เครียดเพราะไม่รู้ว่าเออจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้แต่แบบว่าเออแบบ เนี่ยตีกันอยู่ในหัวเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ตีกันนะคะยังหาทางออกให้กับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เลยเนาะเขารู้สึกว่าคุณน่ารักมากเลยนะ จริงๆแล้วเขาอยากเข้าหาคุณมากเลยนะคะ อยากที่จะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกให้มันมากกว่านี้ อยากที่จะทำ อะไรให้มันมากกว่านี้ในความสัมพันธ์เนาะมองว่าตอนนี้เขาเองอาจจะยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมาก เพราะว่าตัวเขาเองอะอย่างที่บอกว่ายังยังรู้สึกแบบ ลังเลใจสองจิตสองใจอยู่เนาะอืมเขาก็รู้นะว่าบางทีคนเองก็อาจจะรู้สึกแย่นะคะ ถ้าหากว่าเขายังยื้อยื้อยักยักอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะพอยื้อยื้อยักยักไปนานๆเนี่ย มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ยไม่เอาละอีตานี่อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแบบหันหน้าหนีเนาะไม่เอาแล้วพอแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ อืม ไปเอาคนที่ดีกว่านี้ดีกว่าที่เขาพร้อมที่จะจริงจังกับฉันอะไรกับฉันอะไรเงี้ยเขาก็รู้นะ ว่าคุณเองอาจจะไม่พอใจนะคะ อืมเนาะกับการแบบลังเลใจของเขาอะไรของเขานะคะ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณตอนนี้มันยังแบบ อาจจะยังไม่ได้เท่าครึ่งหนึ่งของความรู้สึกที่เขามีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะสับสนกับการกระทำของเขาสักหน่อย นะคะ บางทีก็อาจจะดูแบบเฮ้ยเขาชอบเราเขาต้องมีใจให้เราเอ้ยเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นู่นนี่นะแต่บางทีก็อาจจะรู้สึกได้ว่า อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็นิ่งไปหรืออยู่ดีๆก็แบบ มีการ์ดมีกำแพงขึ้นมาเชียร์หรือบางทีก็แบบไม่สนใจเราเลยเออเนี่ยต้องการยังไงกันแน่นะคะ เออเขาจะเป็นแบบเนี้ยนะคะเนี่ยมันเป็นมันเป็นความลับในใจเขานะที่ที่เขาที่เขาคิดอยู่กับคนตอนนี้นะคะ อยากเข้าหาคุณมากแหละอะไรมากแหละ แต่ก็แบบ จะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีทางเลือกสองทางให้เลือกก็ได้นะ อืม กรณีบางคนอาจจะแบบ อารมณ์ประมาณว่ามีคนสองคนให้เลือก แล้วก็เอายังไงดีจะเอาคนไหนดีอะไรประมาณเนี้ยก็มีนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้เขาเครียดนะคะว่า เออ ฉันจะไปซ้ายหรือไปขวาดีล่ะอะไรเงี้ยก็ ก็เหมือนแบบคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่ถามว่าอยากได้คุณมากไหมก็อยากได้มากนะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตแบบ จริงๆเลยแหละนะคะ อืม แต่เขาก็อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องเนี่ย ถูกต้องชัดเจนนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบจะมาเอาเปรียบคุณไม่นะ ถึงแม้เขาจะลังเลแบบนี้ก็ตามอะไรก็ตาม แต่คนคนนี้ดีนะนิสัยดี อารมณ์ประมาณว่าแบบ เออฉันจะต้องทำให้มันถูกต้อง ถ้ามีก็มีคนเดียวเนาะ หรือว่าถ้าจะเลือกคุณจะไปกับคุณก็ต้องไปแบบอย่างให้เกียรติคุณนะคะ แบบให้ให้สถานะที่มันชัดเจนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะไม่ได้เป็นอะไรแบบมาเล่นๆมามั่วๆอะไรเงี้ยไม่ คนนี้ไม่ นะคะ อืม ตัวเขาเองอะตอนนี้ได้แต่เก็บความรู้สึกที่มันอัดแน่นอยู่ในใจที่มีกับคุณอะไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เออ นะคะ จริงๆ อยากใกล้ชิดคุณมากเลยคนคนนี้อาจจะคิดถึงการแบบแตะเนื้อต้องตัว สิบแปด บวกอะไรอย่างนั้นเลย แต่ว่าคือตัวเขาก็แบบไม่ไม่ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งคิดแบบนั้น อย่าพึ่งทำอะไรแบบนั้น เพราะว่าตัวเขาเองยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ อืม แต่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าถึงเขาจะเลือกทางไหนเนาะสมมุตินะเลือกว่าให้คุณนะเป็นคนรักของเขานะคะสานสัมพันธ์ต่อในในเชิงของคนรัก เขาก็จะดูแลคุณอย่างดี หรือถ้าสมมติเขาไม่เลือกคุณ เขาก็จะได้ดูโทษที <laughs> เขาก็จะดูแลคุณอย่างดีเหมือนกันนะคะ แต่แบบดูแลดีในฐานะ เพื่อนพี่น้องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าเขาตั้งใจจะแบบอยากจะ take care คุณอยากให้มีคุณอยู่กับเขาอะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามเนาะเอามาดูสิว่า เราไพ่จะแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่จะบอกอะไรไพ่บอกว่า เออเดี๋ยวคุณก็เข้าใจเองแหละ หรือเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้เองแหละว่า เอ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันควรไปทางไหนต่อ คุณเองก็อาจจะยังมองไม่เห็นทางเหมือนกันนะคะ หรือคนบางคนอาจจะกำลังหาคำตอบในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่เดี๋ยวสุดท้ายก็จะรู้นะคะ เนี่ย สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะมองว่าคุณรักเขาเดี๋ยวความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเหมือนแบบกลับมา happy อะกลับมาแบบมี passion ต่อกันอะไรต่อกัน มองว่ามันได้ไปต่ออยู่นะ อืม มองว่าเขาน่าจะเลือกคุณแต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ต้องพักผ่อนนะคะ take a rest เนาะพักผ่อนแป๊บหนึ่งอะไรแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเรียบ เอ้ยรีบยังไม่ต้องเครียดนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นไปเองตามธรรมชาติความสัมพันธ์เนี่ย อืม เดี๋ยวมันก็กลับมาดีเองนะคะ แค่ตอนนี้คุณเองอาจจะแบบถามความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะว่า เออ คุณแบบว่าอยากได้เขาจริงๆไหมหรืออยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ไหมหรือว่าคุณอยากจะไปกับเขาจริงๆไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะสำรวจความรู้สึกตัวเองก่อนก็ได้นะคะ พอเวลาเขากลับมาหรือพอแบบความสัมพันธ์มันลงตัวเนี่ย คุณจะได้รู้ว่าเออจะต้องไปไหนต่อแบบที่ไม่ต้องสะดุดนะคะ ตอนนี้อาจจะกลับมาดูแลใจตัวเองนะคะ ดูแลความรู้สึกตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข เต็มที่กับตัวเองก่อนนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนสมหวังในเรื่องของความรักในทุกๆเรื่องเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ